ชาวตลาดเก่าเราไม่เอายาเสพติด ไม่เอาใบกระท่อม
มันจะไม่มีใบกระท่อมอย่างเดียว จะมียาเสพติดประเภทอื่นมาพัวพัน เคยเรียกผมไปเรียกทั้งหมดเลยมีมีประมาณหกล้านอ่ะ
เรียกคนที่มาขายกระท่อม
ที่ขายกระท่อมนั่นแหละ รับไม่ได้ครับแบบนี้เพราะที่ของเราที่นี่ ชุมชนของเรา ที่ผมทำเนี่ย เข้ามานะ ผมจะให้ผู้ปกครองนี่แหละ ในเมื่อคุณทำลูกได้ คุณก็ต้องดูแลลูกคุณด้วย เราพร้อมที่จะสู้หรือเปล่ากับเขา สู้ด้วยความถูกต้อง อ่า ถ้าเราไม่สู้ ชุมชนเราอ่ะ ลูกหลานเราอ่ะ
ชายแดนใต้ The Series เรื่องราวดีๆ ที่อยากเล่าให้คุณฟัง
ชายแดนใต้ The Series วันนี้ผมอยู่กับแบเซนะครับสลามอะลัยกุมครับแบเซครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จุดเริ่มต้นจริงๆเป็นเรื่องของการไม่เอาใบกระท่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่เอาใบกระท่อมเพราะว่าอะไรยังไง
ไอ้ใบกระท่อมนั่นน่ะ มันไม่มีปัญหาหรอกสำหรับใบกระท่อม
ครับ
มีปัญหากับตัวบุคคล
ยังไงครับ
พอใบกระท่อมไปอยู่ที่นั่นน่ะ มันจะไม่มีใบกระท่อมอย่างเดียว จะมียาเสพติดประเภทอื่นมาพัวพันมาเสริมต่อ
อืม
อยู่ข้างใน
อืม
นั่นแหละตัวที่มีปัญหาที่สุด
ครับจนกระทั่งชุมชนออกมาต่อต้านบอกว่าชาวตลาดเก่าเราไม่เอายาเสพติดไม่เอาใบกระท่อมตอนนั้นบูมมากเรื่องของการขายใบกระท่อมถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วที่มาที่ไปที่ชุมชนออกมาต่อต้านนี้ยังไงบ้าง
คือที่มาที่ไปที่ชุมชนที่มาออกต้านนั้น แรกๆการที่ขายใบกระท่อมนั้นน่ะ เขาขายถูกต้องตามกฎหมายของใบกระท่อม
ครับ ครับ
อยู่ไปอยู่มานานๆก็พยายามมียาเสพติดมาปะปน เจิญละลามไปขายตรงนั้นกินตรงนั้น ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อืมเมื่อก่อนเบเซอยู่ชุมชนไหนนะครับ
ชมจารูนอก
จารูนอก
ใช่ครับ
จารูนี้มีสองชุมชนเหรอครับ
มีสองชุมชน จารูนอกและจารูใน
เบเซอยู่ชุมชนจารูนอก
จารูนอกครับ
ชุมชนจารูนอกเมื่อก่อนไม่มีการขายใบกระท่อมก่อนที่ใบกระท่อมจะถูกกฎหมาย
ใช่
พอใบกระท่อมถูกกฎหมายปั๊บเนี่ยเริ่มมีคนเข้ามาขาย
มาขาย
ใครมาขายครับ
ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านข้างนอกครับผม คนจารูในจะไม่มี
คนข้างนอกมาขาย
คนข้างนอกมาขายมาเช่าก็มาอยู่แถวนั้น
แล้วเขาขออนุญาตใครล่ะ
กระท่อมนี้ไม่มีใบอนุญาตเพราะใบกระท่อมถูกกฎหมายคือมาอาศัยอยู่บนที่ดินของเขา ไปหลอกบางคนก็ไปหลอก เจ้าของที่ดินจะมาขายน้ำ
อืม
บางคนก็อาศัยว่าที่ดินนี้เขารู้จักกับคนนั้นคนนี้
อืม
เออ เลยมาขายพอพออยู่นานๆก็มีสร้างอิทธิพล ผู้หลักบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาช่วย ที่ไม่ดีนะ
อืม
ก็มาสนับสนุนให้ขาย
อืม
ก็เอาป้ายนั่นแหละมาแสดง ให้เขารู้ว่าเออคนนี้นะคนนี้นะอยู่ข้างหลังนะนี่อยู่ข้างหลังบางทีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างๆนั้นก็มี มีป้อมยาม มีที่พัก
ครับ ครับ
ไม่กล้าทำอะไร
อืม
ไปพอคนเรียกร้องก็ไปไปดูดูดูก็ปักไป พอเราเดินจริงๆไปดูข้างในนี้ยาเสพติดประเภทอื่นเต็มเกลื่อนเลย
อืม
และขายยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
<laughs> นั่นแหละ
แล้วพอพอพอเห็นสภาพแบบนี้แล้ว
คือ อืม
เรารับไม่ได้
รับไม่ได้ครับแบบนี้เพราะ ที่ของเราที่นี่ ชุมชนของเรา คนนอกมาทำแบบนี้ และเป็นหน้าด่าน จากปัตตานีจะเข้ายะลา
อืม
เออผมนั่งคิดเอ๊ะทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ไม่มาดูแลตรงนี้เลย <laughs> นั่งดูไม่ดูผมนั่งดูสิบห้าหกเดือนเจ็ดแปดเดือนเป็นปีอ่ะ เออคุยกันแล้วก็เงียบไปแล้ว ชนิดว่า เคยประชุมนะ เขาเรียกประชุมอะไรนะ ทั้งอำเภอ ทั้งตำรวจ ทั้งตุอีหม่าม ประชุมเขาเรียกอะไรไม่รู้ของอิสลาม
ประชาคม
ไม่ใช่ไม่ใช่ประชุมฮุกุมปากัดจะทำฮุกุมปากัดอะมาหมดเลย
อา ครับ
สุดท้ายเงียบไปหมดเลย เทศบาลก็มา
อืม
คือ เขามีกฎหมายเทศบาลอำเภอภูธรอ่ะตำรวจก็มา เขาไปเพราะมีกฎหมายคือกระท่อมมันไม่ผิดอ่ะ
ครับ
อ่าเขาจะทำอะไรอ่าเขาเขาอยู่ในกฎหมายเขาไม่รู้จะทำไงอ่ะ
คือขายได้ไง
เลยเลยความคิดของผมนั่งคิดเออถ้าถ้ารอ เบื้องบนรู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่ มา มาทำจากจะทำยังไงแก้ไขปัญหาจุดตรงนี้ ทำไม่ได้เลยผมนั่งคิดของผมคนเดียวมันว่าเอ๊ะ ถ้าปล่อยยิ่งหนักปล่อยยิ่งหนัก เลยผมก็ เข้าที่แรกตักเตือนบอกว่าเออแบบนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ เคยเรียกผมไปเรียกทั้งหมดเลยมีมีประมาณหกล้านอ่ะ
เรียกคนที่มาขายกระท่อม
ที่ขายกระท่อมนั่นแหละ
หกร้านเหรอครับในซอยนั้น
หกล้าน ไม่ใช่ในซอยถนนใหญ่นะ ถนนใหญ่เลยอ่ะ
ถนนใหญ่เลยเหรอครับ
ถนนใหญ่เลยอ่ะไม่ใช่ใน
เขตชุมชนเราใช่ไหม
ชุมชนยาวชุมชนของเราแหละ
ประมาณหกเจ้าที่ขาย
หกเจ้า
ครับ
ผมเรียกทั้งหมดว่าคุณมาอยู่ตรงนี้ คุณต้องให้ความสำคัญกับชาวบ้านด้วย
อืม
ไม่ใช่คุณมาอยู่แบบนี้ คุณเอาอำนาจของคุณมาเบ่งทำนู้นทำนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม
ผมบอกบอกงั้น เสร็จอ๋อเขาเขาก็เฉยไปพอนานๆเหตุการณ์ไปลักขโมยแถวบ้านแล้วมันเริ่มแล้วพวกนี้คนที่มากินนั่นแหละ จะไปลักขโมย
อ๋อ
เข้าในซอยบ้านผมลักขโมยของผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมากินนั้นเป็นคนในซอยหรือเป็นคนนอกซอย
คนนอก
คนนอกมาซื้อในซอยเราแล้วกินในซอยเรา
เสร็จว่า มาซื้อถนนถนนใหญ่ก็กินตรงนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็มาลักขโมยของแล้วอ่า
อืม
มันมันทำให้เรายิ่งโกรธ
อืม
อ่าเลยไปนั่งคิดว่าจะแก้ยังไงในเมื่อนู้นก็ทำแก้ไม่ได้ เลยเรียกเจ้าของมา ที่ดินของคุณอ่ะ จะแก้ยังไงคุณจะเอาหรือเปล่า ที่เขามาเช่าอ่ะเขาไม่รู้เขาเขาไปหลอก
เขาไปหลอกว่าจะขายน้ำแต่ปรากฏว่าไปขายใบกระท่อม
จะขายน้ำ ไปขายบางกระท่อม
บนเจ้าของที่ดิน
ที่ดิน
ซึ่งเจ้าของที่ดินอยู่ในซอยนั้นด้วย
อยู่ที่อื่น
อ๋ออยู่ที่อื่น
อยู่ที่อื่นอยู่ในในตลาดเก่านี่แหละ
ครับ ครับ
อ่า
เบเบเซไปเรียกเจ้าของที่ดินมาคุย
บางเจ้า เรียกคุย
แล้วก็ยังไงต่อ
พอคุยปั๊บก็บอกเขาว่าเขามาขายกระท่อมนะจะแก้ยังไงก็บอกเขาเขาก็เพิ่งรู้และเครียดเขาก็ทำสัญญาถูกต้อง
อืมสัญญาซื้อขายสัญญาเช่า
ซื้อขาสัญญาเช่า
ครับ
อ่า เลยผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน ดินของคุณทำว่าขายให้ผมก็แล้วกัน
เบเซจะซื้อ
อ่า
แล้วก็
พอขายผมไปบอกเขาว่าขายให้ผมอ่าโอเคตรงนี้พอจบที่นี้ก็ไปอีกเจ้าหนึ่ง คุยไปก็บางเจ้าก็ลำบากเหมือนกันเราจะเข้าไปอ่ะ
อืม
ใช่เขาเข้าใจ
อืม
ก็ไปคุยเจ้าหนึ่งบอกว่าอ่ะช่วย ไปขอเพื่อนช่วยมั่งคนที่รู้จักบอกช่วยบอกให้เขาว่าให้มอบอำนาจให้ผมเป็นคนดูแลที่ดินแต่ละเจ้า
เพราะว่าต้องการไล่เขาออกไป
ต้องการที่จะไล่เขาออกไป
เราก็เลยต้องทำแบบนี้
ต้องทำแบบนี้
ครับ
อ่า พอเสร็จที่นี่ปั๊บ ได้ทั้งหมดก็เรียกเขาก็ไล่ออกไปพอไล่ออกก็ก็ไม่ยากก็ไม่ใช่ง่ายที่ไล่เขาออกไปอ่ะ
อืม
เขาก็มีของเขามี power มีอะไร
อืมมีแบ็ค
นัดมีแบ็ค พูดวันนี้ก็พรุ่งนี้นัดเดือนนี้ก็เดือนหน้าอยู่แบบนั้นนั่นแหละ
อืม อืมแสดงว่าไม่ธรรมดา
<laughs> ก็ไม่ธรรมดา แต่ละเจ้าบางคนก็มาขู่มาอะไร
อืม
มันมันมันไม่ธรรมดา
ครับ
เสร็จพอพอหลังๆก็อ่าพอพอผมก็นั่งคิดว่าจะเอายังไงวะให้เขามันบูมไปเลย
อืม
เลยขึ้นป้าย
ขึ้นป้าย
ขึ้นป้ายเลย
ขึ้นป้ายว่าอะไร
ชุมชนจารูนอก ไม่สนับสนุนขายกระท่อม และห้ามขายกระท่อมในพื้นที่ตรงนี้
ขึ้นป้ายตั้งไว้ตรงไหน
ตั้งที่ตรงนั้นที่ดินบนนั้นดินบนนั้นเลย
แล้วปรากฏว่าเขาหนีออกไปไหมครับ
ไม่
ไม่หนี
ก็ยังอยู่นั้นยังขายอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
อืม
<laughs> ก็ยังขายอยู่ แต่ว่าพอนานๆนานๆนั้นก็อายตัวเพราะดินมันเป็นเราเป็นคนดูแลหมดแล้ว
อืม
พอทีนี้เสร็จสักพักหนึ่งผมก็เรียกเต๊ะอิหม่าม เรียกชุมชน มาผมบอกว่าเต๊ะอิหม่าม ดินที่นี่ผมมีอำนาจทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ผมจะมอบ ดิน นี้ให้เต๊ะอิหม่ามกับชุมชนเป็นคนดูแลเต๊ะอิหม่ามจะคุยยังไงกับเขาให้เขาออกไปคือเต๊ะอิหม่ามต้องเคลียร์กันเอง
อืม อืม
อ่านั่นแหละ เขาก็สัญญาเต๊ะอิหม่ามสัญญาไปมาอยู่มั่งแต่ว่าพวกผมต้องมาอีก ชุมชนต้องมากลางคืนก็มาเดินทำไปดูเดินไปคุยขายเป็นยังไงบ้างยังไง
อืม
สุขยังไง
อืม
ตึงถึงขนาดนั้นแหละ ก็โอเคไปหมดพอไอ้นั้นจุดที่ที่อยู่บนนั้นก็ออกไปหมดพอนานๆปั๊บมาขายบนถนนอีก
ครับ
อ่าถนนมันไม่ผิดอ่ะ
ครับ สาธารณะ
อ่ามากลางคืน ก็แจ้งไปอำเภอปลัดอำเภอ ก็มาคุยอย่างนี้มันก็ทำไม่ได้อ่ะกฎหมายมันมี
ครับ
อ่าเทศกิจก็ทำอะไรไม่ได้ ก็อยู่นั้นพอนานๆเหตุการณ์มันยังไงค่อยตอนนี้รู้สึกว่ากระท่อมไม่ค่อยดี เลยหายไป
รายได้ไม่ค่อยดีและขายกระท่อม
ไม่ค่อยดีแล้วหายไปแล้ว
คนไม่ค่อยซื้อ
ไม่ซื้อแล้ว <laughs> ก็ดีมาจบได้ดี
<chuckles> ครับ
นั่นแหละ
ทำไมถึงแบมะคิดจะมาลุกขึ้นต่อต้านไม่ไม่เอาใบกระท่อมและไม่ ไม่ห้ามห้ามซื้อขายใบกระท่อมในชุมชนล่ะครับ
คือที่ผมอ่ะผมดูปั๊บกระท่อมเนี่ยมันซื้อขายมันง่าย เด็กๆอ่ะ ใครก็มามันขายหมด ไม่ใช่ว่าขายเฉพาะผู้ใหญ่
อืม อืม
เด็กสิบสองอะไร
อืม
ซื้อขายผมนั่งดูดูไปดูมารู้สึกว่า กระท่อมนี่แหละตัวทำลายสังคมสังคมคนที่อยากลองใช่ไหมอ่ะอ่านั่นแหละ เลยเราต้องมาแก้ไขให้มันไม่อยู่ที่นี่เลย
อืม
ไปขายที่อื่นไปเลย เหรอ
มามาขายบนที่ดินแบมะบ้างไหม
ขายที่ผมนั่นที่ดินที่ผม เขาอนุญาตให้ผมครอบครองนั่นแหละ
อ๋อ
อ่ามาขายตรงนั้นแหละ
ครับ
เขาไม่ได้ขายบนฟุตบาท ขายบนที่ดินถ้าขายบนฟุตบาทเราทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นั่นแหละ
และปัญหาก็คือเด็กข้างนอกมาซื้อขายกันแล้วมานั่งกินกันตรงนั้น
ใช่ นั่งกินดังนั้น
เกิดปัญหาการลักขโมยในชุมชน
ขโมยชุมชน
ถามว่าชุมชนนั้นมียาเสพติดไหม
มี
มีเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่มี
อืม
ทุกชุมชนนั่นแหละ
อืม
มี จะบอกว่าไม่มีไม่มี
อืม ครับ
ใช่ ต้องมี มีอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> นั่นแหละ
คราวนี้พอ พอเรามีจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่าหลายพื้นที่นะ ที่เขาอาจจะเห็นสถานการณ์ของการซื้อขายใบกระท่อมอยู่
ใช่
แต่เขาก็เฉยหรือไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนที่แบเซได้บอก
อ่า
นะว่าก็ทำอะไรไม่ได้ไงมันถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
แบบนี้เราจะมีข้อแนะนำยังไงบ้าง เพราะว่าผมเข้าใจว่าคนที่ดูอยู่น่าจะน่าจะอยากเห็นแนวทางในการในการออกมาต่อต้านแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ อ่า คือใจเราอ่ะ ถ้าเราจะทำงานแบบนี้ เราพร้อมที่จะสู้หรือเปล่ากับเขา สู้ด้วยความถูกต้อง อ่า ถ้าเราไม่สู้ ชุมชนเราอ่ะ ลูกหลานเราอ่ะ จะพารอดหรือเปล่า มันยิ่งลำบาก
ครับ
ของลักเล็กขโมยน้อยไม่ต้องพูดถึงแล้ว ถ้าติดยาเสพติดอ่ะ เราต้องแก้ตรงนี้ให้มันออกไป
อืม
<laughs> ที่เราทำได้นะ
อืม
ในชุมชนของเรา
อืม ถามว่าชุมชนมันก็มีปัญหาของชุมชนนะนะ
ใช่
บางทีชุมชนเองก็ก็การการที่จะสมัครสมานสามัคคีมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเหมือนกัน แล้วจะออกมาจะลุกขึ้นต่อต้านบางสิ่งบางอย่างนี่ก็ยากเหมือนกัน
เหนื่อย ที่ผมทำเนี่ย ไม่เข้ามานะ นี่ที่ผมพูดจากใจนะ
อืม
เขาเขาไม่กล้า พูดความจริงเลย
ไม่อยากจะยุ่งไง
ไม่ยุ่ง มาแล้วถอยไปเลย
เนี่ยเนี่ย
ที่เขามา
ครับ
มาอยู่กับผม
ครับ
ไม่เอาทุกวันนี้ผมกับแกนี่คือ ไม่ชอบกันอ่ะ พูดง่ายๆผมไม่ชอบเลย
ครับ
ไอ้เราจะทำความดี ลูกช่วยลูกหลานเรา
ครับ
ไอ้เขามาเลย ไม่เลย มาสนับสนุนฝ่ายนู้นเลย
อืม
เกินเลย เลย เลย อีก หรือว่าไม่ถึงหนึ่งปีหลังจากเลือกเทศบาลเนี่ย ก็ถามชาวบ้าน อย่าเอาเลย ถ้าเขาอยู่ตรงนี้เขาสามารถจะแก้ไขตรงนี้ไม่ได้
อืม อืม
ไปเอาคนอื่นดีกว่า คนที่มาทำงานนี้ให้เป็นประธานดีกว่า สบายใจ ไม่เอา ผมไม่เคยคิดเลย ไม่เคยเจอเลยคนแบบนี้
ครับ เบเซ่มองว่ามันมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างในการในการที่จะลุกขึ้นมาออกมาต่อต้านสิ่งที่ชั่วร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีในชุมชน ผมไม่ผมไม่ระบุเฉพาะแค่ปัญหาใบกระท่อมนะ
อ่า
บางทีมันอาจจะมีมันอาจจะมีสิ่งที่ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามเข้ามาอยู่ในชุมชนอย่างเงี้ย
อ่า
แบเซมองว่ามันควรจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องที่เราสามารถที่จะออกมาต่อต้านได้บ้างอ่ะ
ต่อต้าน
มีใครบ้างและต้องใช้กลไกอะไรในการขับเคลื่อน
ที่ผมทำเนี่ยใช่ไหม ผมก็หนึ่งมันผิดหลักของศาสนาอยู่แล้ว
อันนั้นแน่นอน
อ่า
อิสลามห้าม
ห้าม เลยเราก็เรียกต้องเรียกโต๊ะอิหมัมนั่นแหละมา เรียกโต๊ะอิหมัมมาเพื่อแนวทางนี้ศาสนาไม่รับอยู่แล้ว
อืม ทำคนเดียวไม่ได้นะ
อ่าทำคนเดียวไม่ได้ ให้โต๊ะอิหมัมมา แล้วก็เรียกชุมชนมาจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง นั่นแหละ
ก็ตอนแรกก็ทำคนเดียวอยู่ใช่ไหม
คนเดียว
เรียกเจ้าที่ขาย
ทั้งทั้งหมดนะทั้งหมดมาคุย
ทั้งหมดมาคุย <laughs>
แต่ว่าเราทำคนเดียวบางสิ่งบางอย่างเราก็ทำไม่ได้ แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่สทอะไรก็มา
ครับ ต้องมาเข้ามาช่วยด้วย
ต้องมาช่วยด้วย
อืม
<laughs>
แล้ววันนี้สิ่งที่เราทำในวันนั้น
อืม
ภาพจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเอเซ
ถ้าผ่านไปวันนี้รู้สึกไม่มีเลย
อืม นี่ระยะเวลานานแค่ไหนแล้วครับที่เริ่ม
ก็ประมาณปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วนะ
อ่า กระท่อมนี่ช่วงแรกๆของโควิด
อืม
นั่นแหละ ก็หลายปีเหมือนกันกว่าจะได้ ประมาณปีกว่า
ครับ
อ่า
ผมฟังเมเซพูดตรงนี้แสดงว่า เอ่อ ถึงคนในชุมชนจะ จะอยู่ดียังไง แต่ถ้าคนนอกเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้คนในชุมชน
ใช่
ชุมชนก็จะเกิดความวุ่นวายถูกไหมครับ
วุ่นวาย วุ่นวายมาก ชนิดว่าเรื่องวุ่นวายมันต้องพูดถึงลักเล็กขโมยน้อยไม่ต้องพูดถึงนะ แล้วเราเมืองหน้าด่านมันก็อายอยู่แล้ว
อืม
คือเหมือนกับคนชุมชนผมไม่สนับสนุนให้ขายกระท่อม โดยที่ไม่มีใครมาขึ้นนั่นแหละ
อืม
มาต่อต้าน
อืม
เลยผมคิดว่าต้อง
อืม
จัดการตรงนี้ให้
อืม
<laughs>
ครับ อย่าง อย่างหลายชุมชนผมเข้าใจว่าวัน วันนี้น่าจะ น่าจะมี มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แหละ มีปัญหาเรื่องของ
เยอะ เยอะ
การเข้ามาซื้อขาย
ใช่
ใบกระท่อม
ใช่
เอ่อ ซึ่งไม่เพียงเฉพาะแค่ใบกระท่อมนะ มันมียาเสพติดอื่นแฝง
อ่า มีอื่นมาแฝงอยู่ ส่วนมากจะมีแฝงอยู่
ครับ
อืม แต่ว่าบางถ้าชุมชนอื่นอ่ะ ถ้าจะแก้ไขอ่ะ ถ้าตามหมู่บ้านผมว่าน่าจะง่ายนะ
ง่ายกว่าเนาะ
อืม ถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้าน มีมีจิตใจที่จะ
มัน อย่างจารูนี้มันเป็นเมืองไง
ชุมชน อ่า เป็นเมืองลำบาก แก้ไขลำบาก ลำบากมากจะทำอะไรลำบากบางทีมันผู้ใหญ่
อืม
ไม่ค่อยมี
อืม
อ่ามันคือไม่เหมือนตามหมู่บ้าน
มีผู้นำ
ผู้นำมีอะไร
อืม
ถ้าตามหมู่บ้านถ้าผู้นำไม่เล่นด้วยนั่นก็โอเคถ้าผู้นำมีส่วนร่วม
อืม เออ
มันก็แก้ไขลำบาก
อ่าอยู่ที่ผู้นำอะนะ
อ่าอยู่ที่บางถ้าถ้าหมู่บ้านส่วนมากจะกลัวฐานเสียงจะกลัวนู่นจะกลัวนี่ใช่ไหม
อืม
อ่าแต่ว่าในในในเมืองนี้ไม่มี
อืมเอาความถูกต้องเป็นที่ตั้ง
<laughs> ใช่ไม่มี
ครับ
นั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายผมอยากจะให้เจ้าหน้าที่บางคนนะอย่าไปสนับสนุนเลยถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่บางคนไปสนับสนุนมันก็ไม่เกิดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
เพราะว่าเราเห็น
มันเห็นมันเป็นแบบนั้นแหละเพราะเราเจอ
ว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง
ใช่มันกับที่มาขายแหละมันก็มีที่อยู่ข้างหลังเขาถ้าไม่มีเขาก็อยู่ไม่ได้
อืม
<laughs> นั่นแหละที่ผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่สนับสนุนก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ครับ ครับดังนั้นวันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโอกาสดีที่เวเซได้มาได้มาพูดถึงแนวทางในการที่จะออกมาลุกขึ้นต่อต้านเรื่องของยาเสพติดในชุมชนถามว่าวันนี้ปัญหายาเสพติดในมุมมองของเราเนี่ยถ้าฝากไปยังผู้ปกครองเนี่ยเราควรที่จะแนะนำยังไงเพราะว่าการซื้อขายมันมีทั่ว
มี มีทั่ว
ทั้งหมดอยู่แล้ว
อ่า
เผื่อจะให้คำแนะนำไปยังผู้ปกครอง
ผมจะให้ผู้ปกครองนี่แหละในเมื่อคุณทำลูกได้คุณก็ต้องดูแลลูกคุณด้วยไม่ใช่เช้าไปกินข้าวร้านน้ำชาว่างนกว่างทำงานมีงานก็ไปทำงานเย็นกลับมากินน้ำชาก็ไปนอนโดยไม่ถามไอ้ลูกที่คุณทำออกมานั่นแหละวันนี้ลูกคุณทำอะไรไม่ได้สังเกตลูกคุณผมเข้าใจคุณก็หางานเข้าครอบครัวของคุณแต่ว่าคุณทำลูกของคุณกลับมาแล้วออกมาแล้วคุณต้องต้องดูแลให้ดีเลยไม่ใช่ปล่อยปะส่วนมากที่มีปัญหานั่นแหละพ่อแม่ไม่ดูแลลูก
ส่วนมากนะ
ส่วนมากผมนั่งดูไม่เลยชุมชนผมก็มี
อืม
อ่าบางคนก็บอกคติว่าลูกเยอะอ่าลำบากลำบากจริงมันไม่ใช่ลำบากที่ไอ้ลูกมันเยอะลำบากที่พ่อแม่นั่นแหละไม่หาเงินมาเลี้ยงพวกมันไม่ดูแลให้ส่งการเรียนพวกมัน
อืม
ขนาดตาดีกาก็เปิดเรียนฟรีก็ไม่ส่งกุรอานก็เรียนฟรีก็ไม่ส่งมีข้าวกินมีเสื้อให้ลำบากนั่นแหละผู้คนที่เป็นพ่อพ่อนั่นแหละสำคัญที่สุด พ่อนี่ไม่รู้อยู่ไหน
ครับ
ทำลูกได้แต่ว่าจะเลี้ยงเขาให้โตโตในทางที่ดีไม่มี
อืม
ผมดูทุก ทุกทุกนั่นแหละนั่งดูทุกทุก ทุกอำเภอจังหวัด
ครับ
ส่วนมากจะมีปัญหาเกิดจากที่นั่น
ครับ มีคนสงสัยไอ้ชุมชนตลาดเก่าห้ามซื้อขายใบกระท่อมแล้วก็ไม่เอาใบกระท่อมเอ่อโดยการโดยการลุกขึ้นออกมาต่อต้านในครั้งนี้เนี่ยมีชุมชนเป็นแกนหลักถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
มีชุมชนเป็นแกนหลักแบเซเองเป็นมีตำแหน่งอะไรในชุมชนบ้างไหม
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยเหรอ กรรมการ
ไม่มีครับไม่ได้เป็นไรเลย
แต่เป็นคนลุกขึ้นคนแรก
ใช่ อ่า
ที่เห็นสถานการณ์แล้วไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับลูกหลาน
ไม่ใช่
อ๋อก็คงจะให้แบเซฝากไปยังชุมชนทุกชุมชนครับช่วงท้ายครับ
ผมอยากให้เหมือนที่บอกนั่นแหละไอ้เรื่องใบกระท่อมยาเสพติดนั่นแหละถ้าเราเห็นปั๊บเราอย่าปล่อยรีบจัดการอย่าให้อยู่นานเลยบางทีผมอ่ะเขามาอยู่ที่ผมอ่ะผมนั่งดูเออเขาคุยดีอย่างนั้นอย่าเลยอย่าใจอ่อนเลยพวกนี้คือไม่ให้อยู่ไปเลยตัดไปเลยประเภทยาเสพติดทั้งหมดนั่นแหละไม่ต้องให้มีแต่ว่าอำนาจนั้นจะมีไหมกล้ากล้าหรือว่าไม่กล้า
คนมีอำนาจเขาไม่กล้าเลยแบเซไม่เป็นไรหรือไม่มีตำแหน่ง
ไม่ชาวบ้านนี่แหละอย่าทำเป็นไม่รู้เห็น
อืม
เพราะมันพิษร้ายของมันมันร้ายจนแก้ลำบากเพราะเราบางคนเราดูคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ติดยาแล้วไปถึงตาย
อืม
จะกลับมานี่ยากที่สุดเลย
คนไม่มีตำแหน่งนี่ทำงานง่ายกว่าไหม
ผมว่า
เดี๋ยวพอเวเซเป็นประธานชุมชนขึ้นมาแล้วทำงานลำบากอีก
ผมว่าไม่ใช่ตรงนั้นหรอกอยู่ที่ใจเราเรากล้าหรือเปล่าเรามีความให้ใจเราเราไม่ต้องเป็นประธานชุมชนไม่ต้องมีตำแหน่งอะไรหรอกใจเราพร้อมไหมที่จะให้กับชุมชนของเรา
ที่ผมถามนี่เพราะว่าคนมีตำแหน่งบางคนเขาก็ลำบากไงฐานเสียงอย่างที่บอกถูกไหม
อ่าอ่า
ทำขึ้นมาแล้วฐานเสียงหายไปอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมแลกนะเอาง่ายๆมัสยิดบางมัสยิดไม่กล้าประกาศเป็นเขตปลอดบุหรี่เพราะกลัวฐานเสียงเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ไม่ชอบตัวอิหม่ามเอาตัวอิหม่ามประกาศเขตปลอดบุหรี่ได้ยังไงฉันจะสูบใบจากแถวมัสยิดอ่ะสมมุติ
โต๊ะอิหมัม ที่ ทานเสียงนี่ผมว่า ถ้าโต๊ะอิหมัมเดินอยู่ได้ด้วยความถูกต้อง ผมว่า ไอ้คนที่พร้อมที่จะเข้าใจอ่ะมีเยอะกว่านั้นอีก
อืม
ไม่ต้องไปกลัว
อืม
ความจริง
อืม
ไอ้กลัวกลัวที่โต๊ะอิหมัมนั่นแหละ ไม่ จะพูดยังไงโต๊ะอิหมัม
ไม่กล้าที่จะออกมา
ไม่กล้าที่ไม่กล้าแสดง
อืม
นั่นแหละอยู่ที่โต๊ะอิหมัม
ก็เหมือนที่เวเซบอกว่าใจเนาะ
ใจ ใจสำคัญที่สุดอ่ะคุณกล้าหรือเปล่าบางคนไม่อยากจะยุ่ง
ใจคุณกล้าหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็นี่ไงไม่อยากจะยุ่งไง
ไม่อยากจะยุ่ง กลัว ครอบครัวกลัวอย่างงู้กลัวอย่างนี้กลัวทุกอย่าง จริงๆถ้าเราทำด้วยความถูกต้องอ่ะ ยิ่งไม่ผิดหลักศาสนา
อืม
เราไม่ต้องมากลัวผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยิ่งชอบ
อืม
ไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างบน ไม่อยากจะได้อยากจะได้ อยากจะได้ตรงนี้ ไม่ต้องไปกลัวทำเหอะ ถ้าเรายืนในความถูกต้อง กฎหมายไม่มีใครที่จะอยู่ใต้กฎหมายต้องอยู่ในกฎหมายทั้งหมด
อืม
กฎหมายออกมาดีมาก เราไปกลัวเหอะ
ครับนี่คือชายแดนใต้ The Series วันนี้ครับ